กลับมาว่ากันต่อนะ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ ได้แสดงวิธีการเรียงตัวเลขจากน้อยไปมาก ของค่าที่มากกว่า ห้าสิบ จากคอลัมน์ A ผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือที่คอลัมน์ C สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ คราวนี้จะอธิบายถึงวิธีการใน Excel สามหกห้า สามารถทำได้อีกวิธีหนึ่ง ตรงนี้ลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้เราใช้ Filter ไปช่วยนะครับ Filter ครอบไปหมดนี่เลย กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ คอมมา ครอบไปอีกรอบหนึ่ง กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ เงื่อนไขคือมากกว่า ห้าสิบ กด Enter ใน Excel สามหกห้า มันจะ Spill Array ออกมาให้เห็น พอได้แบบนี้เราใช้ฟังก์ชัน SMALL ไปครอบได้เลยนะ ไปไล่ลำดับขึ้นมาตั้งแต่ค่าที่หนึ่ง ใช้ row ไปช่วย row อะไรก็ได้ที่เป็นเลขหนึ่ง เช่น row เอ หนึ่ง วงเล็บปิด วงเล็บปิดอีกรอบหนึ่ง กด Enter จากนั้น Copy ลงไป ค่า error เราใช้ IFERROR ไปครอบ หน้า small ไว้ไปบังคับด้านหลังให้เป็นค่าว่าง กด Enter จากนั้น Copy ลงไปใหม่ สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ ในแต่ละแถวก็เป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ